วันนี้วันอาทิตย์ ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกเราก็มาทำบุญถวายเพลภัตตาหารเพล ตามปกติ ทุกวันอาทิตย์
ถวายแต่แต่วันแม่
เออว่าถวายวันแม่ถือว่าวันแม่ด้วยวันนี้ วันนี้มีคนมาเยอะหน่อยประมาณสิบกว่าคน
นับไปนับมาได้ยี่สิบ
มีผู้ชายแค่สองคนนะผู้หญิงนอกนั้นผู้หญิงหมดเลย
เป็นสองเลยเป็นยี่สิบ
ไม่พวกเราดีนะ
สองเป็นห้า
ประเภทพวกอาภัพ ก็อะไรไปถ้าได้เทพธิดาได้หมด
เออ
อันนี้เทวดา
เออได้พวกแกหมดเลยเด็ดหมด
เออ
อันนี้อันนี้
อาหาร ข้าวหวานวันนี้ก็มีหลายอย่างด้วย อร่อยมีทั้งไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำ ยำหน่อไม้ ทอดมัน มีของหวาน มีอะไร มีข้าวต้มมัด เออมีข้าวสวยแล้วก็ เออข้าวสวยข้าวเหนียว ขนุน สับปะรด แล้วก็มีแตงโม ฝรั่งแอปเปิ้ล องุ่น
แม่นเถอะ
ฉัน
บอกกินกินไปแล้วเขาขอกินไปแล้วยังกินไปแล้วบอกกินไปแล้วแล้วเด็ก
เ
เรียงใส่จาน จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวว่ากัน พอแล้วเนี่ย
ผู้ที่มาทำบุญในวันนี้ทั้งหมดก็มี มีตาเล็กยายดาส้มจีน สมพรแล้วก็ อรอรดีเนาะนั่นเนาะ
ใช่
เอออรดี
จะเรียกชื่อเต็ม
แล้วน้องฝน น้องน้ำฝนแล้วก็อันนี้
ฝน ฝนธนสุนทร
อ่า
น้องน้ำฝนก็มีน้องด้วยนะคะ
อ่า อันนี้ยังไม่รู้ชื่อ
ติ๋มค่ะ
เออชื่อคนติ๋ม ติ๋มมัดมัด
อันนี้ได้ไหม
ติ๋มแล้วก็ เตือนใจ
แอนเป
เตือนใจแล้วก็โบ แป๊ว เออโบ แป๊ว แล้วก็ อันนั้นลืมไปแล้วเนี่ย อันนี้แหม่มเนาะ เออน้องแหม่มแหม่ม อันนี้ผมลืมชื่อไปแล้ว
นี่ค่ะ
เออนี่คนนี้ เออเออ อันนี้ มีทั้งน้ำเปรี้ยวหวานด้วย
อันนี้ถ่ายไปลงไหน
อะไรนะ
ถ่ายไปลงไหนเนี่ย
เอาลงเฟซบุ๊ก
จริงเหรอ
อ่า
ปกติหนูไม่ออกหน้ากล้องนะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ใครรู้จักหรอก
ทานยังพี่
โอ้นี่มากเลยไม่เราเอาลงไม่ได้นะเนี่ย